ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเมืองเส้นหลังถึงเวลานี้แล้วเจ้าคิดว่าเจ้ายังสามารถควบคุมทุกคนได้งั้นหรือ อย่าคิดเพ้อฝันเจ้าได้เปิดประตูเมืองให้เราแล้วแล้วเจ้าไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ใช่ท่านเส้นหลังถ้าข้าเป็นท่านข้าจะหนีไปให้เร็วที่สุดไปให้ไกลที่สุดเพราะเรากลัวว่าเราจะไม่สามารถควบคุมตนเองจับตัวท่านและให้กับท่านสูหนาน พี่น้องทั้งหลายเจ้าเมืองหน้าตาน่ารักตัวน้อยนี้ยังคงต้องการควบคุมเราและหยุดเราไม่ให้ปล้นและนอนกับผู้หญิงเจ้าคิดว่าเราควรเห็นด้วยหรือไม่ ไม่ไม่หากเจ้าเมืองหน้าสวยกล้าหยุดพวกเราเราจะฆ่าเขาซะ พวกที่รุมเราอยู่ข้างหน้าล้วนเป็นคนพาลและโจรถ้าคิดจะตายก็ไปตายซะ รีบหนีไปซะอย่ารอช้าให้เราด้วยไม่งั้นเราจะฆ่าเจ้าเหมือนกัน หลีกทางซะ ฮ่าฮ่าฮ่าตามที่คาดไว้เจ้าเมืองหน้าสวยคนนี้เป็นเพียงปืนที่ไม่มีลูกและไม่มีประโยชน์เลยเขาหดหัวเมื่อเขาหวาดกลัวไปข้างหน้าขโมยเงินขโมยผู้หญิงกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ยิง อ้ออ้อ ถอยกลับเร็วเข้ากลับไปไม่ได้มีคนกำลังเข้ามา อ้ออ้อเส้นหลังเจ้ากำลังวางแผนต่อต้านพวกเราเจ้ามาร้ายกาจมาก พี่น้องสู้กับพวกมัน อ้อ ยิงต่อไปอย่าหยุด อ้อไม่ปล่อยข้าออกไป สี่ชั่วโมงต่อมา ฝูงชนที่อยู่นอกเมือง ผู้นำตายกันหมดทั้งหมดถูกฆ่าตายทั้งหมดเหรอจะทำอย่างไรล่ะตอนนี้ อย่างไรพวกเขากำลังจะปิดประตูถึงกระนั้นเขาจะฆ่าข้าหรือเปล่า จางฉงมีรายจ่ายทางการทหารอยู่โดยพื้นฐานแล้วคนเหล่านี้เป็นพวกอันธพาล และการปล้นของพวกเขานั้นบ้าที่สุดทุกคนมีเหรียญทองจำนวนมาก จากนี้ไปข้าไม่รู้ว่าจะมีกี่คนในเทศมณฑลไปเย่ที่จะเกลียดเจ้าจนสุดหัวใจ เราสองคนคงหยุดร้องไห้ได้แล้ว หากเจ้าไม่มีพิษร้ายและนั่งอยู่ในตำแหน่งของข้าข้าก็ทำได้เพียงยึดถือความมีน้ำใจที่สำคัญที่สุดเท่านั้นแต่ต้องไม่ใจอ่อนคนใจอ่อนจะตายกันหมด ท่านเซินขึ้นไปบนกำแพงด้วยกันเถอะกองทัพของซูฉวนกำลังจะมาในเร็วๆนี้ และเราจะทำให้เขาประหลาดใจอย่างมาก ข้าหวังว่าซูหนานจะไม่อาเจียนเป็นเลือดในครั้งนี้ ซูหนานเจ้าพยายามทุกวิถีทางเพื่อดึงดูดความสนใจในเหรียญทองนี้แต่มันถูกเก็บเกี่ยวโดยเส้นหลางมันกลายเป็นรายจ่ายทางทหารเพื่อต่อสู้กับเจ้า ถ้าเจ้ารู้ข้ากลัวว่าเจ้าจะอาเจียนเป็นเลือด ดูสิมีคนมาจากด้านหลังด้วย กองทัพของซูหนานมาเพื่อฆ่าเจ้า หนีไปซะ ถึงแม้ว่าจะมืดแต่เจ้าก็ยังมีโอกาสรอด อะไร อะไร เร็วเข้า รีบหนีเร็วเข้า หากเจ้าวิ่งเร็ว เจ้าอาจจะมีชีวิตที่มีความสุขกับเหรียญทองที่เจ้าคว้ามาได้ ทางด้านเมืองหนูโจ เมื่อมองผิวเผินทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่มีกระแสน้ำใต้น้ำไหลเชี่ยว เนื่องจากมีข่าวลือว่าขุนนางจินโจเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ในตอนแรกทุกคนไม่เชื่อ แต่จินโจไม่ได้ปรากฏตัวมาเป็นเวลานาน และจินซื่อหญิงได้จัดการเรื่องต่างๆในคฤหาสน์ของขุนนางซวนบู กองเรือของคฤหาสน์ของขุนนางซวนบูหดตัวลงทุกด้าน ส่วนหนึ่งกลับไปที่ท่าเรือหนูโจ และส่วนหนึ่งกลับไปที่ท่าเรือตระกูลจิน ในเทศมณฑลเทียนหนาน เจ้าได้ยินไหมว่ากองคาราวานของสมาคมเทียนเต้าหยุดเดินเรือแล้ว กองเรือออกทะเลครั้งเดียวได้เงินมหาศาล จะหยุดเดินเรือกระทันหันได้อย่างไรกันล่ะ มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นจริงๆงั้นเหรอ หรือว่าสวนบู เบาเสียงหน่อยสิ เมื่อไม่กี่วันก่อนขุนนางซวนบูปรากฏตัวในเมือง แต่เขาอยู่ไกลและไม่มีใครเห็นเขาอย่างใกล้ชิด หลายคนบอกว่าเขายืนอยู่ในนั้น ห้องลับใต้ดินภายในเมืองหนูโจ กู่ตัวหวนไม่กลับมาหาข้า ดังนั้นข้าจึงไม่แน่ใจว่าเขาได้ฆ่าจินโจหรือไม่ จินมู่หลานซ่อนอารมณ์ไม่เก่ง ข้าจะไปดูที่เมืองซวนบู ไม่ ไม่อย่างแน่นอน เรื่องนี้ใหญ่เกินไปและฝ่าบาทจะต้องไม่เกี่ยวข้อง ครอบครัวฉูของข้าคือผู้ที่สนับสนุนเจ้าชาย ดังนั้นเราจึงไม่สามารถเสี่ยงเช่นนั้นได้ เพื่อเห็นแก่เมืองหนูโจ ข้าหยินย่วนนุ่ยได้จ่ายราคามหาศาล อ่า เจ้ารู้ไหมว่าท่านหนิงโยนเซียนยืมเงินจากหยินย่วนนุ่ยของเราไปเท่าไหร่ เท่าไหร่ล่ะ สองล้านสามแสนเหรียญทอง ยืมเงินมากมายในคราเดียว เพียงเพื่อให้หนิงยวนเซียนกล้าที่จะขัดแย้งกับบูและซูหนาน เพื่อหาเงินในน่านน้ำที่มีปัญหาและยึดเมืองหนูโจ ราชาหนิงยวนเซียนยืมเงินจากหยินย่วนหุยแต่ไม่มีการจำนองทรัพย์สินที่แท้จริง หากเขาผิดนัดเงินกู้จริงๆ หยินย่วนหุยจะไม่มีทางกู้คืนได้เลย นอกจากนี้เพื่อที่จะยึดเมืองหนูโจ สมาคมของเราได้ใช้จ่ายมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญทองสำหรับค่าธรรมเนียม ค่าใช้จ่ายล่วงหน้าทางการทหารและหลายๆอย่าง ยังมีกองทหาร สามหมื่น นายที่พร้อมจะออกทำสงครามได้ตลอดเวลา ดังนั้นในการต่อสู้ของเมืองหนูโจ ลูกศรได้อยู่บนเชือกและต้องยิงแล้ว เราจะต้องชนะ กลับไปก่อนเถอะ ส่วนว่าจินโจตายไปแล้วหรือไม่นั้น สมาคมหยินหยวนของเรายังมีหนทางที่จะตัดสินได้ เข้าใจแล้ว หลังจากที่เจ้าหยานจากไป เปิดใช้ตุ๊กตาหิมะ ข้าจะต้องได้รับข่าวที่ชัดเจนว่าจินโจตายแล้วหรือไม่ ขอรับ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ป้ายใหม่นี้น่ารักจัง เจ้าของร้านค้าเหล่านี้เก่งในการชักชวนธุรกิจจริงๆ ช่วงบ่าย ตุ๊กตาหิมะบนเทือกเขาสโนวี่เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ ไม่ พระราชวังกะลียุคกำลังพังทลาย นิ้วเท้าของมนุษย์หิมะหักไปสองนิ้ว และตอนนี้เหลือเพียงสามนิ้วเท่านั้น สายลับที่ทำงานนอกเครื่องแบบให้กับตระกูลจิน ชื่อรหัสว่าสโนว์แมน